ครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมามีโปรเจกต์นะครับ มานำเสนอให้กับพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าห้างร้านต่างๆ รวมไปถึงบริษัทนะครับ ที่ต้องการลูกค้าแล้วก็ต้องการจะมีของสมนาคุณเป็นแต้มเล็กๆน้อยๆเป็น point ให้กับลูกค้านะครับ เหมือนในห้างดังหรือในร้านกาแฟดัง หรือในร้านสะดวกซื้อชื่อดังนะครับ เราจะต้องมีระบบของ Member นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อเองทำเองก็จะเปลืองใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็มีของฟรีมาแจกนะครับ ให้ใช้งานทดลองก่อนว่าต้องมีตัวไหนปรับปรุงเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็ส่วนความสามารถของมันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือ เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับร้านค้าครับที่ย้ายตัวเองบ่อยๆ ถ้าตามบ้านเราก็คือตลาดนัดนะครับ ก็คือเราจะย้ายไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์เราย้ายไหมครับ โทรศัพท์เราไม่ย้ายนะครับ โทรศัพท์ติดตัวแม่ค้าไปตลอด เพราะว่าตอนนี้เรากำลังนิยมใช้เรื่องของอะไรครับ คนละครึ่งกันใช่ไหมครับ เราจะมีโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เราต้องเอาโทรศัพท์ไปสแกนลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นโทรศัพท์ติดตัวเราอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไหนๆมันจะติดตัวเราไปแล้วเนี่ย ให้มันเป็นแอปพลิเคชันที่บันทึกการใช้งานของลูกค้ากับร้านเราไปด้วยเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือเก็บฐานข้อมูลลูกค้าไปด้วยนะครับ แอปพลิเคชันไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรเยอะนะครับ ก็แค่ขอเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้านะครับ เอามาไว้ในแอปพลิเคชัน จากนั้นเราก็จะเริ่มสะสมคะแนนได้นะครับ โดยฝั่งที่เป็นร้านค้าเนี่ยใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็สามารถใช้ได้ที่ยังไม่มีระบบนี้นะครับ อาจจะมีระบบ POS หรือว่าระบบคิดเงินหน้าร้านอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่รองรับระบบการสะสมแต้ม ยังไม่มีคะแนนแจ้งเตือนผ่าน LINE แอปพลิเคชันให้ลูกค้าใช้ ยังไม่มีสะสมคะแนนรายปี ยังไม่มีการแบ่งสรุปยอดการใช้จ่ายของลูกค้าแยกรายกลุ่ม แยกรายกลุ่มสินค้านะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ว่าสินค้ากลุ่มไหนของเราขายดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วก็สามารถตอบโจทย์เรื่องของโปรโมชั่นนะครับว่าเราสามารถโฆษณาส่งข้อความไปหาลูกค้าทางไลน์ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญสิ้นปีครับ เราสามารถจัดของสมนาคุณให้กับลูกค้าที่มียอดซื้อ หรือคะแนนต่างๆ สูงตามสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ ตามเกณฑ์แยกกันอิสระ และที่สำคัญครับยอดในแต่ละปีเราก็สามารถมีรายงานดูด้วยว่าจำนวนลูกค้าที่มาใช้สินค้าตัวไหนเยอะที่สุด กลุ่มไหนเยอะที่สุด แล้วก็จะรู้ทันทีเลยว่าเราควรจะจัดสรรอะไรในปีต่อไปให้มันเยอะขึ้นนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มประเภทสินค้าน้ำมันเกษตร ของเบตเตอร์เลตทั่วไปเครื่องเขียน น้ำของกินของใช้นะครับ เราสามารถแบ่งหมวดหมู่ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือ จะเป็นร้านที่เป็นช็อปเล็กๆนะครับ ร้านกาแฟ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องลงทุนไปเขียนนะครับ เรามีให้ใช้แล้ว แล้วลูกค้าจะดูแต้มตัวเองทางไหน ลูกค้าก็จะดูแต้มตัวเองผ่านตัว Line Application นะครับ เราก็จะมี Line Application ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าแค่มาสแกนเป็นเพื่อนเรานะครับ นี่ร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารก็ใช้ได้ เพราะว่า ร้านอาหารก็จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่มากินของนะครับ เราก็สามารถแยกแลกบันทึกได้ว่า ลูกค้า ทานอาหารประเภทอะไรนะครับ เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถสิ้นปีหรือว่า 3 เดือนไตรมาสก็ดูว่าเอ๊ะ ตัวนี้ขายดี เดี๋ยวเดือนต่อไปเราจะเพิ่มกำลังการผลิตก็สามารถดูได้นะครับ และที่สำคัญคือฐานข้อมูลลูกค้าจะอยู่ในระบบเราไปตลอดไงครับ เราก็มีข่าวอะไรเราก็สามารถโปรโมชั่นได้ ตรงลูกค้า 100% เพราะมันเด้งเตือนตืดๆทันทีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาไม่ต้องยิงแอดนะครับ เพราะว่านี่คือลูกค้าเขาเต็มใจมาสมัครเป็นสมาชิกเรา เราได้ลูกค้าแบบ ตรงไปตรงมาครับ ไม่ต้องโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ต้องภาพไม่ตรงปก ไม่ต้องมีการ ใช้ วิธีกลยุทธ์อะไร ไม่ต้องเรียนรู้นะครับ เพราะลูกค้าเข้ามาถึงบ้านเราแล้ว เราควรจะเก็บลูกค้าไว้นะครับ แล้วก็ยังมีลูกค้ากลุ่มอื่นๆก็สามารถใช้งานได้นอกจากกลุ่มเหล่านี้แล้วนะครับ อย่างเช่นพวกร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ร้านตัดผมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถได้ใช้ หรือว่าสหกรณ์การค้านะครับ สหกรณ์การเกษตรที่มีผลิตภัณฑ์ขาย เอาตัวนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับ พวกขายน้ำมันขายอะไรนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า วิธีการหรือว่าหน้าจอเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไปเสนอ ในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้มาชวนให้ แม่ค้านะครับ ฝั่งของแม่ค้าหรือว่าฝั่งที่ผู้ขายเนี่ย โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ไปแล้วก็ไปสมัครนะครับ แล้วก็แน่นอนครับอย่างที่บอกแต้มต่อลูกค้าเนี่ย แต้มของลูกค้าที่มาซื้อของเนี่ยกำหนดแยกกันอิสระครับ ว่า ซื้อกี่ร้อยถึงจะได้1แต้มนะครับ ซื้อกี่บาทถึงจะได้1แต้ม โปรแกรมจะคำนวณให้เองนะครับ ส่วนตัวลูกค้าก็ดูประวัติได้ ส่วนแม่ค้าเองก็มาดูประวัติได้ว่าวันนี้ มีลูกค้าเพิ่มใหม่กี่ราย ซื้อ อะไรไปบ้าง แล้วก็ยอดแต้มที่สะสมภายในวันนี้เท่าไหร่นะครับ เพื่อประมวลผลว่า แต้มทั้งหมดของลูกค้าตอนนี้ได้กี่แต้มนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าระบบทั้งหมดเราเก็บไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถดูได้ ส่วนตัวลูกค้าเอง ก็อย่างที่บอกครับใช้ LINE อย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนแม่ค้าเนี่ยใช้ Android เพราะว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็ ส่วนตัว iOS เราไม่ได้ทำสำหรับแม่ค้านะครับ แต่ว่าแม่ค้าสามารถใช้ iPhone หรือ iOS เนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ใช้งานได้เหมือนแอปเลยนะครับ ก็เพียงแต่ว่าทางเข้าไม่ได้เป็นแอป แล้วก็ส่วนแอปนี่จะพิเศษตรงที่สแกนบาร์โค้ด QR code ของบัตรสมาชิกอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็สามารถต่อยอดเอาเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งของแม่ค้าได้ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเอาไว้เก็บข้อมูลลูกค้า แต่เรายังสามารถ ทำบัญชีนะครับ รวมยอดการขายในแต่ละวัน สามารถเลือกดูได้ว่าเดือนไหนวันไหนปีไหน ยอดการขายเป็นอย่างไรนะครับ ที่สำคัญผมคิดว่าระบบนี้เราไม่ต้องลงทุนมากนะครับ เป็นการแชร์กัน ถ้าแม่ค้าที่ไหนสนใจลองโหลดไปติดตั้งครับ เรามี support คอยแจ้งให้ว่าใช้งานเป็นอย่างไร ตรงไหนต้องปรับปรุง ตรงไหนติดขัด นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่สามารถเอาไปสมัครได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเพจ ก็ขอให้ติดตามตรงด้านล่างนะครับ หรือกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ เรื่องเหล่านี้ก็จะตามท่านมานะครับ ส่วนวิธีการใช้ในเบื้องต้น เรามีคลิปอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะลงตามมาหลังจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวแอปพลิเคชันให้ดูเบื้องต้นนะครับ ในคลิปถัดไปก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ